สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้มารีวิวเหรียญเล็กๆนะคะ เหรียญเล็กๆจิ๋วๆน่ารักน่ารักนะคะเนี่ยค่ะ เหรียญสตางค์ ทองแดงนะคะ เหรียญทองแดง ชนิดราคา 50 สตางค์พ.ศ. 2559 ค่ะ เหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ 50 สตางค์และ 25 สตางค์ 2529 ค่ะ 2559 ค่ะ อันนี้ถุงแบบนี้หลายท่านก็คงจะรู้ใช่ไหมคะว่าเป็นถุงที่ผลิตจากต่างประเทศค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าถุงบ้านเราจะเป็นถุงสี่เหลี่ยม อันนี้จะเป็นผืนยาวๆ อันนี้จะเป็นเหรียญที่นำเข้านะคะ ผลิตจากต่างประเทศนะคะ และเหรียญนี่เลยนะคะ ที่เป็นก้อนๆแบบนี้หนักมากนะคะ หลายท่านก็คงจะตื่นตัวกันแหละช่วงนึงอ่ะที่ออกเหรียญนี้ใหม่ๆก็แลกกันไว้เยอะเลยนะคะ เหรียญเพราะว่าเขา ตอนแรกเราจะเข้าใจกันว่า 59 นี่จะเป็นปีสุดท้ายของรัชกาลที่ 9 ใช่ไหมคะ เราก็จะเก็บสะสมกัน เราก็จะแลกกันไว้เยอะ ก็มีการซื้อขายกันอยู่ในกลุ่มนักสะสมนะคะ แล้วหลายคนก็คงจะคิดแม้กระทั่งป้านาถเองนะคะ ก็จะคิดว่า ปี 60 คงจะเป็นของรัชกาลที่ 10 แล้วล่ะ รัชกาลที่ 9 นี่ต้องเป็นปี 59 ต้องเป็นสุดท้ายแน่นะคะ ก็เก็บกันแลกกันเก็บไว้เยอะมาก ส่วนมากก็จะแลกหน้าเหรียญและแลกที่กระสาบนะคะ แต่ปรากฏว่า ไม่จบค่ะ ปี 2560 ก็ยังจะเป็นรัชกาลที่ 9 อยู่นะคะ อันนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ 2560 นะคะ อันนี้ 25 สตางค์ค่ะ 25 ตังค์ 2560 ค่ะ ยังเป็นของรัชกาลที่ 9 อยู่ แต่ก็ไม่เป็นไรก็เก็บกัน ทุกคนก็คือต้องการเก็บอยู่แล้ว เก็บไว้เนี่ยค่ะ แบบนี้เลยเป็น UNC แพ็คเป็นซีล อันนี้นะคะจะเป็นเหรียญที่ผลิตจากต่างประเทศค่ะ เหรียญนำเข้านะคะ ผลิตเมืองนอก เพราะฉะนั้นนะคะ นักสะสมส่วนมากจึงนิยมเหรียญหลอด เห็นไหมคะที่เขาขายกันที่เห็นเหรียญหลอด เพราะบางคนก็จะถามว่าคือเหรียญหลอดคืออะไร เหรียญที่เขาซีลแบบนี้ค่ะ ขม้วนกระดาษเป็นหลอดมาแบบนี้นะคะ เหรียญแบบนี้จะอยู่ในสภาพที่ดีมากค่ะ อยู่ในสภาพที่ดีมาก ทุกวันนี้นะคะ เหรียญหลอด เหรียญ10 บาท 5 บาทที่เป็นหลอดนะคะ จะ ขายนะคะ มีราคากว่าเหรียญถุง เนี่ยค่ะเหรียญถุงเห็นไหมคะถ้าเป็นแบบนี้เขาก็จะกระทบกระทั่งกันใช่ไหมคะหน้าเหรียญเขาก็จะ โดนขูดข่วนนะคะขอบเหรียญเขาก็จะโดนกระแทกค่ะโดนขูดโดนข่วนใช่ไหมคะเนี่ยค่ะอันนี้เหรียญคือเหรียญถุงใช่ไหมคะเหรียญถุงก็ราคาเขาก็ ในระดับหนึ่งนะคะเหรียญถุงเนี่ยส่วนมากนะคะ ถ้าเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านใช้จะไม่ค่อยใช้คำว่า UNC เพราะเนี่ยค่ะเขาโดนกันกระแทกกันขูดกันอะไรเงี้ยค่ะเหรียญถุงแต่ส่วนเหรียญหลอดนะคะจะเป็น ค่อนข้างจะเป็น UNC เพราะว่าหลอดเขา อยู่ยังไงอยู่อย่างนั้นเลยนะคะจะไปยังไงเขาก็จะไม่กระแทกก็จะไม่กระทบกันนะคะหน้าเหรียญก็จะไม่มีรอยขูด ส่วนเหรียญที่อยู่ข้างในเนี่ยอากาศก็จะเข้าไม่ถึง ค่ะสภาพเขาก็จะคงเดิม อยู่ในสภาพที่ดีมาก ดีถึงดีมาก ค่ะเนี่ยค่ะที่มาของที่คนเขาถึงได้นิยมเหรียญหลอดกัน อย่างเหรียญหลอดปีอะไรนะปี2550หลอดหนึ่งเกือบหมื่นนะคะหลายพันเลยอะ เหรียญ2บาทอะค่ะทั้งที่เหรียญหน้าเหรียญ2บาท50ซื้อขายกันเหรียญหนึ่งอยู่ประมาณไม่เกิน10บาทนะคะเหรียญที่ผ่านใช้อะค่ะซื้อขายกันไม่เกิน10บาทแต่ถ้าพอเข้าไปอยู่ในหลอดแบบนี้นะคะ เหรียญหนึ่งโอ้โหหลายร้อยเลยเพราะว่าเหรียญหลอดหนึ่งเขามี หลอดหนึ่งน่าจะมี50เหรียญ ป้าน่าก็ลืม น่าก็จำไม่ได้หลอดหนึ่งน่าจะ50เหรียญแหละ100บาทใช่หลอดหนึ่ง50เหรียญ ถึงเหรอถึงสิเนาะ10 20ค่ะไม่แน่ใจลืม นะคะขออภัยเดี๋ยวจะหาข้อมูลมาแก้ตัวใหม่ค่ะ หลอดหนึ่งนะคะซื้อขายกันอยู่ที่ 5,000 ถึง 8,000 บาทโดยประมาณค่ะหลอด50นะอันนี้เป็นน่ายกตัวอย่างเฉยๆเหรียญหลอด อย่างเหรียญหลอดกาญจนาเหรียญกาญจนา10 บาทที่อยู่ข้างนอกนะที่อยู่ในถุงหรือไม่ผ่านใช้อะไรเงี้ยค่ะก็จะซื้อขายกันอยู่ที่ประมาณเหรียญละ ไม่เกิน30 บาทนะคะเหรียญไม่ผ่านใช้ แต่ถ้าเป็นเหรียญหลอดปุ๊บขึ้นมานะมีราคาทันทีเลยค่ะเพราะเหรียญหลอด เขาจะสภาพเขาจะไม่กระทบกันสภาพเขาจะดีจะอยู่สวยแบบสวยแบบดีเลยอะค่ะอันนี้ป้านาได้มาเพิ่งได้มาใหม่นะคะของป้านาที่เก็บไว้ไม่ได้ดูเลยอยู่ถึงไหนก็ไม่รู้ ยังไม่ได้งัดอันนี้คือได้มาใหม่ป้านาก็จะไม่เอาเข้าเก็บค่ะป้านาก็จะแบ่งปัน FC นะคะถุงนึงนะคะเนี่ยค่ะไม่ผ่านการใช้งานถุงหนึ่ง400เหรียญนะคะป้านาแบ่งปันนะคะปี59 400เหรียญนะคะแบ่งปันนะคะถุงละ200บาทเนี่ยค่ะอันนี้นะคะคือ400เหรียญทั้งหมดเนี่ยค่ะทั้งหมดนี่คือ400เหรียญค่ะเหรียญ25สตางค์25สตางค์เนี่ยค่ะ400เหรียญเห็นไหมคะตัวหนังสือมองไม่ค่อยเห็นมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะ เหรียญกระสาบ25สตางค์จำนวน400เหรียญเนี่ยค่ะป้านาขาย200บาทนะคะแบ่งปัน และ อันนี้ค่ะ50สตางค์ 50สตางค์50สตางค์แพ็คละอันนี้แพ็คละกี่เหรียญแพ็คละ50เหรียญ เนี่ยค่ะ จำนวน50เหรียญนะคะแพ็คหนึ่ง50เหรียญ หลอดนึงค่ะหลอดหนึ่ง50เหรียญนะคะแพ็คหนึ่งจะมี4หลอด1หลอด50เหรียญ1แพ็ค4หลอดแบบนี้นะคะ รวมทั้งหมดนี่ก็จะเป็น200เหรียญ ค่ะ50คูณ4รวมทั้งหมดนี่คือ200เหรียญป้านาถแบ่งปันในราคา แพ็คละ200บาทค่ะ200บาท อันนี้คือ25สตางค์200บาท50สตางค์200บาทนะคะคู่ละ400บาท ถ้าคู่หนึ่งนะคะค่าส่ง50บาทก็เป็น450เนี่ยค่ะคู่อย่างนี้นะคะ25สตางค์1ถุง50สตางค์1แพ็ค1คู่แบบนี้นะคะ ราคา400บาทค่าส่ง50บาทค่ะเขาหนักมากค่ะไม่สามารถที่จะออกค่าส่งให้ได้นะคะหนักเขาหนักจริงๆค่ะ ส่วน25สตางค์เขามี400เหรียญ50สตางค์นะคะเขามี200เหรียญ ค่ะ ป้านาถมีแบ่งปันกี่ชุดเอ่ย1 2 3 4มี4มี5ชุดค่ะหรือถ้าท่านต้องการที่จะให้จำนวนเหรียญพอดีกันนะคะให้จำนวนเหรียญเท่ากัน จำนวน50สตางค์400เหรียญ ก็2แพ็คแบบนี้นะคะก็รวมเป็น400เหรียญ25สตางค์1ถุงแบบนี้400เหรียญนะคะอย่างนี้ก็คือ600บาท เนี่ยค่ะ200 200 200เป็น600บาทค่ะ ถ้าเป็นแบบนี้นะคะท่านเอาไปใช้ ที่เอาไปทำแพ็กเกจเอาไปทำอะไรเงี้ยค่ะจำนวนเหรียญก็จะเท่ากันค่ะ400เหรียญ400เหรียญ50สตางค์400เหรียญ25สตางค์400เหรียญค่ะรวมทั้งสิ้นนะคะที่ป้านาขายนะคะ600บาทค่าส่ง50ค่ะนะคะ ค่ะ add ไลน์นะคะไลน์อยู่ใต้ลิงก์ที่ใต้คลิปที่ป้านาทำเนี่ยค่ะใต้คลิปทุกคลิปค่ะป้านาจะมีไลน์ จะปักลิงก์ไลน์ไว้นะคะ add ไลน์มานะคะท่านสนใจที่ไหนทักไลน์มานะคะติดต่อทางไลน์เท่านั้นนะคะอย่าโทรแล้วไม่ได้รับหรอกค่ะนะคะ add ไลน์มาค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะคะขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะสวัสดีค่ะ